ผู้อำนวยการโรงเรียนตลอดจนผู้ที่มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การสร้างภูมิคุ้มกันการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาในวันนี้ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ปัญหายาเสพติดในเยาวชนโดยเฉพาะเยาวชนที่เป็นนักเรียนนักศึกษายังคงเป็นปัญหาระดับชาติที่คนทุกคนยังต้องเร่งแก้ไขและหยุดยั้งตลอดจนป้องกันไม่ให้นักเรียนและนักศึกษาเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด การดำเนินงานแก้ไขยาเสพติดในโรงเรียนปัจจุบันนับได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของหน้าที่ความรับผิดชอบของทุกคน เนื่องจากปัญหายาเสพติดได้แพร่ระบาดเข้าไปในโรงเรียนเกือบทุกโรงเรียน และทุกระดับชั้นซึ่งสถานศึกษานอกจากจะมีหน้าที่ในการให้การศึกษาด้านวิชาการแล้วยังคงต้องมีหน้าที่ ในการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาพฤติกรรมของเด็กที่มีปัญหาเรื่องยาเสพติดอีกด้วย แต่เท่าที่ผ่านมายังไม่สามารถดำเนินการแก้ไขได้อย่างมีผล เพราะยาเสพติดนั้นเป็นปัญหาที่ซับซ้อนมีสาเหตุมีปัจจัยหลายอย่างซึ่งการดำเนินการแก้ไขจำเป็นจะต้อง